กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อนะครับ กับทาราแบ็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่งานนิทรรศการ Ghibli นะครับนิทรรศการ Ghibli Ghibli Exhibition ก็อยู่โซนสีแดงครับ Porco Rosso Rosso ก็สีแดงอยู่แล้วนะครับเป็นภาษาอิตาลีภาษาอิตาเลียนครับ Rosso แปลว่าสีแดงนะครับแหมนอนนอนสบายใจใช่นะพ่อคุณนะโหนะครับนี่ประมาณนี้แหละอ่า อันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็เกาหลีด้วย อ่าโหบ้านมืดๆแล้วก็อันนี้เหรอ อ๋อ เครื่องบินไง ใช่ นี่ โอ้โห นี่ครับ ประมาณนี้โหแต่ยาวมากๆแต่ค่อยว่ากัน อันนี้ โอ้โหอะไรเนี่ย อันนี้บ้านเล็กในป่าใหญ่เลยเนี่ย โอ้สั้นมากๆไม่เจอโซนสีเขียวแล้ว อ่าทีนี้เดี๋ยวมาโซนสีเขียวกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปหาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ดีนะโอเค บินเบรกครับ